แชมป์จัดไป
จัดไป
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 จัดไป จัดไป
แชมป์ จัดไป แชมป์จัดไป
แชมป์จัดไปวันนี้สานฝันเด็กไทยก้าวไกลสู่เวทีฟุตบอลระดับโลก Exclusive กับ Rockstar ที่เด็กและดังที่สุดในเอเชีย
วงเราเนี่ย อ่านออกเสียงยังไง อะไรนะ
ทาเลนตุด
ทาเลนตุด
ทั้งหมดนี้ในรายการ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมแชมป์พีรพลครับ
และวิวพงษ์ชนกกันกลับค่ะ
คุณผู้ชมครับทุกบ่ายคุณอยู่กับเราสองคนในรายการแชมป์
จัดไป
ง่ายๆโดนๆคุณผู้ชมฮะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้เราก็มีเรื่องโดนๆมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ แต่ก่อนอื่นถ้าเกิดใครพลาดชมรายการเรา
ครับผม
สามารถหาชมย้อนหลัง
ใครอยากดูเบิ้ลนะ
ถูกต้องค่ะนี่เลยตาม YouTube ข้างล่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ติดตามรายการเราได้นะคะ ทางช่อง 3 Family ค่ะช่อง
ครับผม
13 หรือว่า 23 เองค่ะ เวลาดีนะคะบ่ายโมงตรงค่ะ
วันนี้ต้องบอกว่า 5 ช่วงของเรานี่อัดแน่นจริงๆ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นช่วง Hot of the Week ช่วงกีฬาโดนๆนะครับรวมไปถึงช่วง Here We
ค่ะต้องฮาแน่นอนเรามีคลิปวิดีโอฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
แล้ววันนี้คุณผู้ชมครับเป็นวันที่สุดสำคัญนะครับ เพราะว่าวันนี้แขกรับเชิญในช่วงทอล์กโชว์
ค่ะ
วันนี้ปกติทอล์กโชว์จะมีแค่เบรกเดียวนะฮะ วันนี้ทอล์กโชว์เต็มๆ2เบรก
สองเบรกเลย
เต็มอิ่มกับน้องผมเองฮะไม่ใช่โปรดิวเซอร์ผมนะฮะน้องน้องโรงเรียนอัสสัมชัญ
ค่ะ
เป็นเด็กที่มีพรสวรรค์เคยดูAsia Got Talent ไหม
เคยค่ะ
เห็นเด็กไทยไหมวงชื่ออะไร
เห็นเก่งมาก
ใครเขาชื่อทาเลนโตหรือว่าทาเลนโต
ค่ะ
แล้วที่มาที่ไปของวงนั้นคืออะไรนะคุณผู้ชมวันนี้ผมจะเปิดใจกับน้องๆทั้ง 5 คนต้องบอกว่าน่ารักกวนแล้วก็เล่นดนตรีกันอย่างสุดยอดจริง ๆ คุณผู้ชมครับ
ค่ะ เรามาที่เบรกแรกกันเลยดีกว่านะพี่แชมป์เรื่องในวันนี้ต้องคนไทยต้องดีใจมากเพราะว่าทีมใหญ่มาถึงประเทศไทยเลย
ครับ
มาจากอังกฤษเลยนั่นก็คือทีมลิเวอร์พูลนั่นเอง
ครับผม
พี่แชมป์ชอบหรือเปล่าทีมนี้
ผมเชียร์ครับผมเชียร์
แต่ไม่ได้ชอบ เชียร์
ใครมาเมืองไทยก็เราก็ต้องสนับสนุนนะฮะ
ใช่
ผมชอบลิเวอร์พูลตรงที่ว่าผลงานอาจจะไม่ดีแต่แฟนๆ ก็ยังคงเหนียวแน่นยังร้องเพลง You Never Walk Alone
คนที่เป็นแฟนคลับต้องร้องได้
แปลว่า
ก็ไม่ได้เดินคนเดียว
ถูกต้องคุณจะไม่วันเดินอย่างเดียวดายนั่นเองคุณผู้ชมครับ
เดียวดาย
และการมาลิเวอร์พูลครั้งนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็มีกิจกรรมพิเศษเยอะกับการแข่งขันที่ชื่อว่า True Super Trophy ที่ผมชอบมากกว่าการแข่งขันนะครับก็คือเวลามีทีมมาเนี่ยการเปิดโอกาสให้กับน้องๆ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็นน้องๆที่อาจจะไม่โชคดีเหมือนเด็กในกรุงเทพนะครับมีให้น้องๆไปดูรวมไปถึงน้องๆตชด.
ไม่มีโอกาส ค่ะนั่นก็คือ
จากโรงเรียนตชด.หรือว่าตำรวจตระเวนชายแดน
ชายแดน
180 คนนะครับได้มีโอกาสมาเปิดคลินิกคืออะไรครับคุณมิวครับผม
ไปหาหมอนะคะไม่ใช่
ถูกต้องครับ
<laughs> ก็ให้เด็กไปเรียนรู้เทคนิคเพิ่มเติมเกี่ยวกับฟุตบอล
ครับ ฉะนั้นนะคุณผู้ชมครับการแข่งขันรายการเจ๋งๆนี้จะเป็นอย่างไรแน่นอนแชมป์ก็ต้อง
จัดไป
วันที่ 14 กรกฎาคมนี้จะมีการแข่งขันฟุตบอลนัดประวัติศาสตร์ จัดโดยเครือเจริญโภคภัณฑ์และ True นั่นก็คือการแข่งขันฟุตบอล True Super Trophy ลิเวอร์พูลทัวร์ 2015 ระหว่างทีมสโมสรลิเวอร์พูลนำทีมโดยจอร์แดนแฮนเดอร์สัน อดัมลาลานา มาร์ตินสเคอร์เทล รวมถึง 2 นักเตะใหม่ป้ายแดงอย่างเจมส์มิลเนอร์และแดนนี่อิงส์ที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีม พร้อมฟาดแข้งกับทีม True All Stars งานนี้จัดเต็มครับ นอกจากฟุตบอลคู่ยิ่งใหญ่นี้แล้ว เครือเจริญโภคภัณฑ์ยังได้จัดโครงการ CP สานฝันปันโอกาส โดยนำนักเรียน 1,000 คน จากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่ห่างไกลทั่วประเทศ ซึ่งทางเครือเจริญโภคภัณฑ์ โดยมูลนิธิพัฒนาชีวิตชนบท ได้เข้าไปสนับสนุนโครงการเลี้ยงไก่ไข่ เพื่ออาหารกลางวันนักเรียนมาอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงนักเรียนโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร ไปชมและเชียร์การแข่งขันในนัดนี้ กันถึงขอบสนามแบบสุด Exclusive เท่านั้นยังไม่พอครับ ยังสานฝันให้กับน้องๆ เด็กตชดที่รักในกีฬาฟุตบอล 180 คน มาเข้าฟุตบอลคลินิก โดยเรียนรู้เทคนิคการเล่นฟุตบอลระดับโลกจากโค้ชและนักเตะลิเวอร์พูลระดับตำนาน ซึ่งก็ถือเป็นหนึ่งในกิจกรรมเพื่อสร้างสรรค์สังคม ที่ร่วมสร้างฝันและแรงบันดาลใจให้กับเด็กไทย สานฝันให้น้องๆ ได้ก้าวไปสู่เวทีฟุตบอลระดับโลก เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสุดพิเศษที่จัดเพื่อเยาวชนไทยสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook CPE News ส่วนช็อตเด็ดจากกิจกรรมต่างๆ ในงานแชมป์จัดไปให้คุณผู้ชมเร็วๆนี้แน่นอนครับ
โอ้โห น่าดีใจกับเด็กๆที่ได้ไปเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆ
พ่อชอบลิเวอร์พูลไหมอ่ะ
โอ้ยบ้ามากคนนั้นนะเอาพ่อไปบ้าชื่นชอบอย่างมาก
แปลว่าอะไร
ไม่ได้เลยมีซุ้งมีเสื้อผ้าพันคอไปลิเวอร์พูลหมดใช่
ก็ถ้าเกิดลิเวอร์พูลเจอไทยนะครับแน่นอนคุณผู้ชมครับเชียร์ลิเวอร์พูลนะฮะ
ไม่ใช่เขาเชียร์บอลไทยอยู่แล้ว
ไม่ใช่ อ๋อเชียร์บอลไทยนะ
พ่อไปเชียร์ทุกทีมที่เป็นของคนไทย
เยี่ยม
นี่
ฉะนั้นคุณผู้ชมมาถึงเรื่องของแอนิเมชัน ดีๆโดนๆวันนี้เป็นน่าจะเป็นปัญหาอย่างหนึ่งของสังคมนะฮะ
ค่ะ อืม
มีแต่คนอยากจะรวย
อ่า
ไปไหนหนูอยากไปอะไรไม่รู้หนูอยากรวย แล้วก็อยากจะทำงานกุ๊ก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 เก็บเงินไว้เยอะๆวันนี้แอนิเมชันของเราจะสอนนะครับว่าการได้เงินสำคัญแต่สำคัญกว่าก็คือการใช้เงินให้เป็นไม่ใช่ทำแล้วไม่ใช้
อยากรวย อืม ค่ะ เออ ใช่แล้วถูกต้องก็ต้องใช้บ้าง
อ่ะเรื่องนี้คุณอะไรนะคนทำไมนะ
เรื่องนี้นะคะชื่อว่าคนขี้เหนียวกับทองคำจะเป็นยังไงไปชมกันค่ะ
คนขี้เหนียวกับทองคำชายคนหนึ่งเป็นคนขี้เหนียวเขามักจะเอาสมบัติฝังดินไว้รอบๆบ้านไม่ยอมนำมาใช้จ่ายให้เกิดประโยชน์ ต่อมาเขากลัวว่าจะไม่ปลอดภัยถ้าฝังเงินทองไว้หลายแห่งเขาจึงขายสมบัติทั้งหมดแล้วซื้อทองคำแท่งหนึ่งมาฝังไว้ที่หลังบ้านแล้วหมั่นไปดูทุกวัน คนใช้ผู้หนึ่งสงสัยจึงแอบตามไปดูที่หลังบ้านแล้วก็ขุดเอาทองแท่งไปเสีย ชายขี้เหนียวมาพบหลุมที่ว่างเปล่าในวันต่อมาก็เสียใจร้องห่มร้องไห้ไปบอกเพื่อนบ้านคนหนึ่งเพื่อนบ้านจึงแนะนำประชดประชันว่า ท่านก็เอาก้อนอิฐใส่ในหลุมแล้วก็คิดว่าเป็นทองคำสิเพราะถึงอย่างไรท่านก็ไม่เอามันมาใช้อยู่แล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าของมีค่าถ้าไม่นำมาทำให้เกิดประโยชน์ก็ย่อมเป็นของไร้ค่า
โอ้โหเป็นไงพี่แชมป์สอนได้ดีมากๆเลยค่ะ
มันก็คือการใช้
อืมใช้อย่างพอดี
สอดคล้องกับรายได้
อืม
มีเยอะไม่ใช้ก็ไม่ถูก
จะมีทำไมเนาะ
ใช่
เออ
มีไม่เยอะแล้วใช้เยอะก็ไม่ถูก
ก็เกินตัวอีก
ก็ต้องมีเยอะใช้เยอะมีน้อยใช้น้อย
อืม ถูกต้องใช้แบบพอดีพอดี
อย่าไปยงอย่าไปยืมใคร
ดีที่สุด
จัดไป
อืม
คุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าจะเอาใจขาแวนส์แล้วก็ผมมีโอกาสเดินทางไปผมเห็นนักยกน้ำหนักคนหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หล่อล่ำแล้วฉลาดปกติมีคนจะชอบบอกว่านักกีฬาที่ต้องใช้พลังเยอะๆเนี่ยจะพูดจาเหมือนกับมึนๆหน่อย
รอล่ำ อืม ไม่รู้เรื่อง
อาจจะแบบเหมือนกับนักมวยอาจจะโดนชกเยอะ
โดนต่อยเยอะ
หรือว่าพวกอเมริกันฟุตบอลหรือว่ายกน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่านี่เป็นเด็กไทยที่น่าภูมิใจเป็นเด็กไทยที่ต้องขอบคุณทางด้านของกระทรวงการศึกษา
ค่ะ ค่ะ
ที่มอบโอกาสให้กับเขาเก่งจนกระทั่งไปคว้าเหรียญทองเป็นหนึ่งในนักยกน้ำหนักที่เก่งที่สุดในเอเชีย
อ๋อเป็นนักกีฬาทีมชาติด้วย
แล้วพูดจานี่ฉลาดมาก พูดจาฉลาดมากนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากีฬาโดนๆแชมป์
โอ้โหอยากชมและอยาก จัดไป
จัดเต็ม
เขาไม่ยอมให้นักกีฬาเก่งแต่กีฬาเขาต้องการให้นักกีฬาเก่งเรื่องเรียนด้วย
ไหนลองมายกผมสิลองอย่างนี้ดูซิว่าได้เท่าไหร่โอ้โห